ถูกเสนอในช่วงนั้น
ประชาชนในจังหวัดพังงา รวมทั้งตัวแทนภาคประชาสังคมในหลายจังหวัดภาคใต้ และตัวแทนพรรคการเมือง เข้าร่วมกิจกรรมเวทีเสวนาและดีเบตทางการเมือง เรื่องการเลือกตั้งผู้ว่าประตูสู่การพัฒนาที่เป็นธรรม ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดพังงา ซึ่งข้อเสนอจากประชาชนส่วนใหญ่เป็นไปในทิศทางเดียวกันว่า การเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรง จะทำให้ได้ผู้นำที่เข้าใจปัญหาของพื้นที่เป็นอย่างดี สามารถพัฒนาจังหวัดได้ตรงกับความต้องการของประชาชน
เวลาจะกำหนดแผนการพัฒนาประเทศเนี่ยจะกำหนดมาจากตรงกลาง ทำให้แนวทางการพัฒนาเงี้ยมันเกิดปัญหา แล้วก็ทำให้ประเทศเราครับ ยังเติบโตได้อย่างช้า การเลือกตั้งผู้ว่าจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะให้การพัฒนาประเทศ ยึดโยงกับประชาชนในชุมในท้องถิ่นนั้นจริงๆ
ในขณะที่ตัวแทนพรรคการเมืองต่างก็เห็นด้วยที่จะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรง โดยตัวแทนพรรคไทยสร้างไทยบอกว่าจังหวัดพังงามีรายได้จากการท่องเที่ยวมาก แต่งบประมาณที่ได้รับกลับมาไม่สอดคล้องกับรายได้ ในขณะที่ตัวแทนพรรคเพื่อไทยระบุว่าอำนาจการบริหารทั้งหมดถูกกำหนดมาจากส่วนกลาง หลายโครงการจึงไม่ตอบโจทย์การแก้ปัญหาของพื้นที่
จังหวัดพังงามีทรัพยากรป่าไม้อุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ จังหวัดพังงามีแร่หมื่นล้าน ปัจจุบันจังหวัดพังงามีทรัพยากรการท่องเที่ยวมูลค่าหลายแสนล้านนะครับ ซึ่งผลประโยชน์เหล่านี้ครับถูกดูดดึงไปสู่ส่วนกลาง
ถนนทุกสาย หรือไฟนะคะ หรือว่าสาธารณูปโภคเบื้องต้นเนี่ยค่ะที่เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศเนี่ยเราเราพัฒนาไปจริงๆไม่เต็มศักยภาพไม่เต็มความสามารถของจังหวัดด้วยซ้ำเพราะว่าสิ่งที่เราได้รับกลับคืนมาเนี่ยมันค่อนข้างน้อย
ด้านตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐเห็นว่าประเทศไทยยังติดกับระบบอุปถัมภ์และการเอื้อประโยชน์ต่อกัน แต่ก็เชื่อว่าหากมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะเปิดโอกาสให้แต่ละจังหวัดจัดการตนเองได้มากขึ้น ส่วนผู้สมัครจากพรรครวมไทยสร้างชาติระบุว่าจังหวัดพังงาดำเนินการเรื่องจังหวัดจัดการตนเองมานานหลายปีแล้ว ส่งผลให้เป็นจังหวัดน่าอยู่อันดับสองของประเทศ
เรื่องของจังหวัดจัดการตัวเอง เรื่องของผู้ว่าเลือกผู้ว่าไม่ใช่เรื่องไกลครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่วันนี้เนี่ยกระบวนการที่จะไปสู่เรื่องของการจัดการตรงเนี้ยมันจะต้องเอาอะไรเข้านำสู่กระบวนการเขาเรียกว่า อินพุต เข้าไป ดังนั้นผมเชื่อว่าความเข้มแข็งของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะนำเรื่องเหล่านี้ครับไปสู่เป้าหมายได้
เรามองเรื่องของท้องถิ่นการปกครองพิเศษนะครับเช่นเหมือนพัทยากรุงเทพมหานครที่เคยมีอยู่จังหวัดที่พร้อม ควรจะมีเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแม่สอดภูเก็ตที่สามารถจัดเก็บรายได้ได้ด้วยตนเองที่ดูแลตัวเองได้นะครับในเรื่องของ ผู้ว่า ส่วนตัวผมผมเห็นด้วย
ส่วนตัวแทนจากพรรคก้าวไกลระบุว่าทางพรรคให้ความสำคัญต่อนโยบายกระจายอำนาจเป็นอย่างมากเพราะจะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและเชื่อว่าประชาชนในทุกจังหวัดมีศักยภาพและมีความพร้อมในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด และเชื่อว่าผู้ว่าราชการจังหวัดที่มาจากการเลือกตั้งจะเป็นผู้ที่มาสร้างเมืองให้เจริญก้าวหน้า
การกระจายอำนาจโดยการจังหวัดจัดการตนเองโดยผ่านให้ผู้ว่าการจังหวัดมาจากการเลือกตั้งสามารถทำได้จริงและเชื่อในศักยภาพของพี่น้องประชาชนอย่าไปกลัวครับว่าจะมีผู้มีอิทธิพลหรือจะตรวจสอบไม่ได้เพราะนโยบายพรรคก้าวไกลปรากฏชัดครับว่าเราจะส่งเสริมรูปแบบของการตรวจสอบผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งเราจะส่งเสริมให้มีการประชุมสภาพลเมืองทุกสามเดือน
ทั้งนี้ภาคประชาสังคมเห็นว่านอกจากให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดโดยตรงแล้วยังต้องมีการปฏิรูปอำนาจให้ข้าราชการในจังหวัดต้องขึ้นตรงกับผู้ว่า รวมถึงมีสภาประชาชนเพื่อเป็นการถ่วงดุลอำนาจป้องกันการถูกครอบงำจากกลุ่มบ้านใหญ่ สนธยาแก้วขำ ไทย พี บี เอส รายงาน